เสียใจ ไม่เป็นไรนะคะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร สงสารป๊าป๊าเหรอลูกเหรอ หนูบอกแม่สิว่าสงสารป๊าป๊าใช่ไหมคะ โอ้ไม่เป็นไรป๊าป๊าไม่เป็นไรลูกอ๋อหนูกลัวป๊าป๊าปวดท้องใช่ไหม โอ้โห คือก่อนหน้านี้ค่ะป๊าป๊าเคยบอกนะโมว่าปวดท้องโรคกระเพาะอะไรเงี้ยนะคะแล้วทีนี้นะโมก็เห็นป๊าป๊าแบบกินไปเยอะแล้วก็กินไม่หมดด้วยเขาก็เลยคิดว่าป๊าป๊าคงปวดท้องแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเสียใจ โอ้โหแต่จริงๆไม่ใช่ ป๊าป๊ากินไม่หมดเพราะว่าเวลามันไม่พอแค่นั้นเอง โอ้ อะ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ป๊าป๊ามาบอกลูกหน่อยว่าไม่ปวดท้องแล้วลูกเสียใจ โอ้มาโหลูกหน่อย อ่ะบอกน้ำโมหน่อยป๊าป๊าไม่เป็นไรลูกโอ้น้ำโมหน่อย อ่ะกอดป๊าป๊าหน่อยป๊าไม่เป็นไรค่ะ โอ้ ป๊าไม่ได้ปวดท้องลูกแค่กินไม่หมดเฉยๆว่าก่อนหน้านี้ค่ะป๊าจะทานยาโรคกระเพาะใช่ไหมแล้วเขาก็เคยเห็นแล้วเขาก็ถามว่าแล้วป๊าจะกินได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณคุณป๊าป๊าเขาหายนานแล้วนะคะทานได้แต่ว่าแบบเด็กก็แบบไม่รู้ไงเซนซิทีฟมากนึกว่าป๊ากินไม่หมดเพราะปวดท้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ